กลับมาถึงบ้าน ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ครับผม นี่ฮะ เต็มไปด้วยเสื้อผ้าหมดครับ เนี่ยทั้งหมดอันนี้ทั้งหมดอันนี้ของแอดมินหญิงแอดมินหญิงทั้งหมดกี่ตัวนะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดตัว ส่วนของผม ของผมนะครับเพื่อนๆของผมทั้งหมดสิบสี่ตัว รวมทั้งหมดเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดบวกสิบสี่
สามห้า
สามสิบห้าตัวพอดีครับผม ค่าเสียหายทั้งหมด ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนนะผม อยู่ที่ตลาดจตุจักรครับจันทบุรีครับ อยู่โซน ด้านหลังติดริมแม่น้ำจันทบุรีครับผมเป็นโซนที่มีเสื้อผ้ามือสองครับผม เนี่ยราคาก็ตามในวิดีโอนะครับมีประมาณ แปดถึงสิบ เจ้าได้ครับทางนู้นก็มีทางนู้นมีเดินไปข้างหน้าก็ไปโรบินสันได้ครับ ตรงเอ่อเสื้อผ้ามือสองตรงนี้ครับผมอยู่ในตลาดจตุจักรจะอยู่บริเวณ ติดริมแม่น้ำจันทร์แล้วก็จะอยู่ด้านข้าง โรบินสันจันทบุรีครับผม เดินทะลุมาจากฝั่งด้านนู้นก็ได้ครับ หรือจะเอารถมาจอดแถวนี้ก็ได้ผมจอดรถยนต์ได้มอเตอร์ไซค์ได้ครับ บางคนก็จะซื้อไปขายกันพ่อค้าแม่ค้าซื้อไปขายกันบ้างครับ วันนี้เป็นวันลงของใหม่ครับผมจะลงของใหม่วันอาทิตย์กับวันอังคารครับ ส่วน วันอื่นๆก็คือเหมือนว่าบางทีถ้าวันลงของใหม่จะราคาแพงหน่อยแต่จะมีบาง บางชิ้นจะราคาถูกครับผม เหมือนครึ่งต่อครึ่งมาสมมติว่าหกสิบก็จะเหลือมานะ สามตัวห้าสิบตัวละยี่สิบตัวสิบบาทครับผม ใครไปท่องไปเที่ยวมา มาเที่ยวมาจันทบุรีครับผมก็มาช็อปกันได้ครับแต่บางทีเสื้อผ้าขาดหรือว่าเสื้อผ้าแบบต้องการแบบใส่แล้วทิ้งเลยก็สามารถ ไอ้นี่ได้ครับสามารถซื้อแล้วก็เปลี่ยนได้ครับ ซื้อแล้วก็เอาไปใส่ได้ครับผม เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดินครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นมือหนึ่งครับ ก็มีกระเป๋าก็มีนะแต่กระเป๋าจะแพงหน่อยครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีตัวละยี่สิบสามสิบแต่วันนี้เป็นวันลงของใหม่ของแต่ละร้านนะผมก็จะแพงนิดนึง แต่ก็มียี่สิบสามสิบก็มีครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีห้าบาทก็มีครับ อันนี้ก็เป็นของร้านของคนนี้ครับ ส่วนนู้นก็เป็นอีกร้านหนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะเริ่มมาเลือกร้านตรงนี้ฮะ มัน ราคาจะมีราคาถูกๆเยอะครับ นำภาพบรรยากาศมาฝากครับผม บริเวณ เอ่อตลาดจตุจักรจันทบุรีครับผมโซนเสื้อผ้ากางเกงมือสองครับอยู่ติดริมแม่น้ำจันทร์ครับ อยู่ด้านข้างโรบินสันครับผม ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ อยู่ที่จตุจักร เอ่อจันทบุรีครับผมโซนเอ่อเสื้อผ้ามือสองครับ มีตั้งแต่ราคาห้าบาทครับผมนะฮะยันไปจนถึงหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบจนไปถึงร้อยบาทครับ มีเสื้อกับกางเกงนะแต่รองเท้า ไม่ไม่มีครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่ทางแถวด้านนู้นฮะด้านนู้นแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วครับผม อาจจะขายไม่ดีครับผมเลยไม่มีแล้วก็มีกระเป๋าพวกนี้จะไปประมาณสัก ร้อยห้าสิบจนถึงสามร้อยครับ ส่วนใครมา ตรงโซนจตุจักรเสื้อผ้ามือสองครับผมก็มาจอดรถแถวนี้ได้ เนี่ย สามารถจอดรถยนต์ตรงนี้ได้ครับ จอดรถยนต์จอดรถมอเตอร์ไซค์แถวนี้ได้ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นริมน้ำจันทบูรครับแม่น้ำจันทบุรีครับ เป็นแม่น้ำจันทบุรีครับผมไม่ได้ริมน้ำจันทบูรผมพูดผิดครับ จะติดริมแม่น้ำจันทร์เลยครับ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวก็สามารถมาจับซื้อจับจ่ายกันได้ครับ เย็นๆคนก็จะเยอะหน่อยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งครับ มีทั้งคนซื้อไปใส่เองกับซื้อไปขายก็มีครับผม ทางด้านนู้นก็จะมีเป็นเนี่ยเดินไปทางด้านเนี้ย ก็จะมีเป็นศูนย์อาหารนะผม ใครแบบ เอ่อมาเลือกเมื่อยแล้วยังไม่ทานข้าวเลยก็ไปหาข้าวทานไปหาซื้อของฝากซื้ออะไรกันได้ครับ เดินออกไปทางด้านนี้ก็ไปโผล่โรบินสันนะผมจะเข้าด้านข้างโรบินสันได้ครับ แล้วจากโรบินสันก็เดินทะลุมาตามซอยได้ครับตามซอยก็มีพวก เอ่อขายโทรศัพท์ขายอุปกรณ์ เอ่อไฟฟ้าทั้งพวกหูฟัง เอ็ม พี สาม สายชาร์จอะไรต่างๆครับผมแล้วก็มีมือถือขายราคาก็แตกต่างกันออกไปครับผม ก็ลองไปซื้อได้แล้วก็เดินทะลุมาครับผมก็จะเป็นโซนตลาดมือสองครับผมมีประมาณเดี๋ยวนี้มีเยอะครับเมื่อก่อนมี สองสาม ล้านเดี๋ยวนี้มีประมาณสิบล้านได้ครับ จอดรถก็อย่างที่บอกตรงนี้ได้ด้านหลังก็เป็นริมแม่น้ำจันทบุรีครับ ทางด้านโน้นจะมีเป็นสะพานตรีรัตน์ครับผม ลงสะพานตรีรัตน์มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยข้างๆมาได้ครับผม ก็จะมาเจอก็มาอยู่บริเวณตรงนี้ครับจะมาเจอประมาณจะเจอบริเวณสามแยกแล้วก็ เลี้ยวซ้ายมาหน่อยก็เลาะริมแม่น้ำก็มาจอดรถแถวนี้ได้ครับ นำภาพบรรยากาศมาฝากครับผม แต่ละร้านนี่เขาจะมี เอ่อลงของใหม่แต่ละร้านไม่ไม่เหมือนกันนะบางที่ก็จะมีวันพุธบางที่ก็เป็นวันบางร้านก็เป็นวันอังคาร กับวันอาทิตย์ครับผมแล้วแต่บางร้านครับ ไปเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ กลับมาถึงบ้าน ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ครับผม นี่ฮะ เต็มไปด้วยเสื้อผ้าหมดครับ เนี่ยทั้งหมดอันนี้ทั้งหมดอันนี้ของแอดมินหญิงแอดมินหญิงทั้งหมดกี่ตัวนะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดตัวส่วนของผม ของผมนะครับเพื่อนๆของผมทั้งหมดสิบสี่ตัว รวมทั้งหมดเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดบวกสิบสี่
สามห้า
สามสิบห้าตัวพอดีครับผม ค่าเสียหายทั้งหมด
สามร้อย
สามร้อยเจ็ดสิบบาท เนี่ยรวมหมดสามร้อยเจ็ดสิบบาทมีทั้ง มีทั้งเป็นเสื้อคลุมนี่อย่างนี้เสื้อคลุมอย่างนี้กางเกงยีนขาสั้นครับเป็นยีนฟอกแล้วก็ มีขายาวก็มีนี่ มีเสื้อผ้าแบรนด์ก็มีครับผม เนี่ยมีหลายอย่างเลย นี่ฮะ เนี่ยของคุณผู้หญิงก็มีเป็นลายลูกไม้ก็มี นี่ตามในวิดีโอเลยครับแล้วก็มีกางเกงยีนมีเป็นคล้ายๆเป็นสูทเอี้ยมก็มีครับ รวมทั้งหมดนี่ก็คือสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้น ก็
เฉลี่ยตัวละสิบบาท
เฉลี่ยเท่าไหร่เฉลี่ยแล้วสิบบาท
สิบนิดๆสามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบหารกับสามสิบห้า อะไรเอ่ย เนี่ยหารกันสดๆเลยครับ เพิ่งกลับมาได้นี่กลับมาได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ทานข้าวครับแล้วก็มาลองชุด
ตัวละสิบบาทห้าสิบ
นี่เฉลี่ยคือตัวละสิบบาทห้าสิบสตางค์ โดยประมาณครับสรุปก็คือตัวละประมาณสิบเอ็ดบาทนั่นแหละ เนี่ยทั้งหมดสามสิบห้าตัวครับกับจำนวนเงินสามร้อยเจ็ดสิบบาทเฉลี่ยตัวละ สิบเอ็ดบาทตีไปสิบเอ็ดบาทแล้วกันมัน สิบจุดห้า ครับ ก็ไงใครมาโรบินสันจันทบุรี แล้วก็อยากจะมาหา ตลาดมือสอง เพราะว่าอย่างที่จันเนี่ย ที่จันทบุรีเนี่ยฮะก็คือ มีอยู่จุดเดียวเลยเท่าที่เท่าที่เห็นตรงอื่นไม่มีอำเภออื่นไม่รู้มีป่ะนะฮะแต่คือถ้าในเมืองคือตรงเนี้ยที่เดียว ในจันทบุรีส่วนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เสื้อผ้ามือสองบางจุดก็ไม่มีนะบางบางจังหวัดที่ผมไปเดินทางเที่ยวบางทีก็ไม่มีบางที่ก็มีบางที่ก็อยู่ตามตลาดนัด แต่ส่วนของที่จันทบุรีเนี่ยอยู่ที่ตลาดจตุจักรจันทบุรีข้างเอ่อโรบินสันจันทบุรีแล้วก็ตรง มือสองเนี่ยจะติดกับริมแม่น้ำจันจันทบุรีครับ ใครไปใครมาก็นักท่องเที่ยวมาอยากต้องการเสื้อผ้าแล้วแบบใส่ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยเงี้ย ก็สามารถมาช็อปได้แต่ที่เนี่ยคือมันยังไม่มีรองเท้าเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะมีอะแต่ตอนนี้ไม่มี ก็ไม่รู้ว่าทำไมอาจจะขายไม่ดีได้ยังไงก็ไม่รู้ผมผมไม่ทราบแต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ย ก็เข้าไปดูได้ครับผมมาใคร ใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็อยากจะมาเที่ยวจันทบุรีอยากจะหาเสื้อผ้ามือสองช็อปอะไรเต็มไปหมดอยากช็อปเสื้อผ้าช็อปอะไรก็ มากันได้ผมจะจากจันทบุรีครับ ก็ไงฝากคลิป นี้ไว้ด้วยแล้วกันสำหรับพาเดินเที่ยวช็อปเสื้อผ้ามือสองครับ ก็มีตั้งแต่ตัวห้าบาทยันจนถึงตัวหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีพวกสามตัวห้าสิบ สามตัวร้อยลองไปเลือกกันดูได้ครับผมแล้วก็มันก็แล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะ ก็คือถ้าเขาเปิดกระสอบใหม่ มันก็จะ ราคาก็จะแพงนิดนึงแต่คือยังไงซะก็ไม่เกินตัวละร้อยแน่นอน แต่ถ้าช่วงที่ไหนที่เขาจะลดกระสอบเพื่อเขาจะเอาของใหม่มาลง ก็มันก็จะราคาถูกลงครับ ไงฝากคลิปนี้ไปด้วยนะรีวิวไม่รีวิวดิคือพาเดินเที่ยวชมเสื้อผ้ามือสองแล้วก็บวกกับ ทางเราก็ ได้เสื้อผ้ามาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเสื้อผ้าของที่จันทบุรีเนี่ยเห็นวางๆกองๆเนี่ยว่าสภาพเป็นยังไงบ้างดีขนาดไหนครับผม ไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับผมเสื้อผ้ามือสองจันทบุรีตลาดจตุจักรครับ